ไม่ใช่ อ่ะพี่จอร์จไปอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
ครับ
ยายฉันเลือกไม่ถูกฉันจะยืนข้างใครดี
แล้ว
โอ้จอพี่ปวดคอมากเลยน้อง
อะ
ฉันรู้แล้วพุกกี้คุณจะยืนข้างไหนดีข้างเวทีเลยจ้ะ
ข้างไหนจ๊ะ เธอเธอบล็อกเพื่อนเหรอ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีทั้งสองคน
สวัสดีครับ
สวัสดี
นะคะเออ
สวัสดีครับ
ให้ moment เขาแป๊บหนึ่งลี
นี่นี่หลังเวทีไม่ใช่แบบนี้ หลังเวทีนี่
ให้โอกาสเขาแป๊บหนึ่ง
โอเค
คือเราก็อยากทำบ้างแต่ด้วยแบบเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ
แล้วเรามีลูกมีผัวแล้วด้วยแหละ
ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจดี อ่ะที่จบไป
แฮชแท็กยายลีไปตามกันได้
ใช่ที่จบไปเมื่อกี้เป็นเพลงหนึ่งในแบบอัลบั้มพิเศษใช่ไหม
ค่ะ อัลบั้มพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นโปรเจกต์อะไรคะ
โปรเจกต์ Boys Don't Cry ครับผม
อื ม
ซึ่งนอกจากเธอสองท่านเธอสองคนมีใครอีกนะในนี้
มีใครอีกมีใครอีก
มีอีกเยอะเลยครับ
ค่ะ
อืม
มีทอยคริสแล้วก็พี่เต น้องไบรท์
น้องไร
พี่เมฆ
อ่าฮะปื้ม
ใช่
เออ
นะคะ
คนณนนท์ครับใช่แล้วก็รวมถึงเราสองคนก็เก้าคนพอดี
แล้วก็ณนนท์ ใช่ไหม ที่ได้ฟังเพลงไปหมดแล้วแต่เห็นว่าปีปีนี้จะมีปีหน้าเนี่ยเหมือนจะจะมีอะไรทำอะไรสักอย่างกับ Boys Don't Cry ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คืออะไรอะบอกได้ยังจ๊ะ
ก็แง้มแง้ม
แง้มหน่อย
ว่า
อาจจะเป็นเออเขาเคยคุยกันว่าอาจจะเป็นคอนเสิร์ต
อ๋อเหรอ
ใช
อ๋
่
อ่ารอติดตามรอติดตาม
อ
ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยฮะ
นะคะ ใช่ รอติดตามคอนเสิร์ตไม่ใช่ Boys Don't Cry นะคะเคยเอ่อเจ็ดเซียนนะคะ
จะมีจะมีอีกเหรอคะคุณ
เลื่อนมากี่ปีแล้ว
ยังอยู่เหรอคะ
เลื่อนมาสองปี
ยังอยู่เนาะ
ฉันเห็นเลื่อนมายี่สิบกว่าครั้งแล้วนะคะ
เลื่อนมาสองปีครึ่งแล้วค่ะ จนจนกระเทยในนั้นจะตายเป็นคนแล้วแก่ตายเป็นคนแล้วอ้าววันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้มาร่วมงานงาน
กับแพรวชาริตี้ครั้งนี้ค่ะ
ถูกต้อง
ดีใจมากครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่จอร์จได้
ค่ะ
perform แล้วก็มีอีเวนท์ที่ที่นี่สยามพารากอนก็ขอบคุณทางนิตยสารแพรวมากๆแล้วก็อยากชวนทุกคนมาบริจาคกันเยอะๆนะครับเพื่อช่วยเหลือคนที่ประสบภัยโควิดอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะลีละคะ
ครับผม ก็รู้สึกดีใจมากๆนะฮะที่ได้ร่วมงานนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งในการให้ทุกคนช่วยกันร่วมบริจาคนะฮะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับผม
ค่ะ
ใช่
ก็ขอบคุณจริงๆฮะ
ได้นะครับขอบคุณเช่นกันนะคะยังไงบริจาคกันได้อยู่นะคะตรงนี้ยังมีกล่องรับบริจาคแล้วก็ช้อปปิ้งได้รวมไปถึงไปประมูลหมวกนะคะใน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เอ่อ เว็บ แพรว ดอท คอม นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้โอกาสประมูลถึงพรุ่งนี้สี่ทุ่มนะคะวันนี้ยังประมูลได้อยู่นะคะ
นะคะอ่ะ เดี๋ยวยังมีศิลปิน line up อยู่ด้านหลังเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ยังมีอีกเยอะมากเธอมากมายกองอยู่ข้างหลัง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ลี่กับจอร์จไปพักก่อนเดี๋ยวเตรียมน้ำไว้ให้ซึ่งในนั้นฉันได้ผสมยาสลบช้างไว้ให้แล้ว
ค่ะ ไปรอหลังเวทีก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป
ไหวแล้วไหวแล้ว
ไหวสินะคะอ้าวขอ
ไหวแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงให้จอร์จกับลีอีกครั้งนึงค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะฮะ ฝั่งไหน
อ่ะไปทางไหนดีทางนี้นะจ๊ะ